ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทองโหราพยากรณ์
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีตุล และสวัสดีเพื่อนๆท่านใหม่ที่เข้ามารับชม ยินดีต้อนรับช่องทองโหราพยากรณ์ คลิปนี้ ถือว่าเป็นคลิปพิเศษ เราจะมาคุยถึงดาวดวงใหญ่อีกดวงที่กำลังจะย้ายราศีในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองห้าหกหก ดาวดวงใหญ่ที่ว่าคือดาวพระพฤหัส ดาวประธานสุภเคราะห์ จะโคจรย้ายจากราศีมีน โคจรเข้าราศีเมษ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองห้าหกหก ดาวพระพฤหัสโคจรย้ายครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรกับชาวราศีตุล และช่องทองโหราจะทำนายดวงในเดือนเมษายน สองห้าหกหก ด้วย ช่องทองโหราดูดวงตามลัคนาชาวราศีตุล ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอความกรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ชาวราศีตุลในปี สองห้าหกหก มีดาวใหญ่ถึงสามดวง โคจรย้ายราศี ซึ่งในเดือนเมษายน สองห้าหกหก วันที่ สิบเก้า เมษายน สองห้าหกหก ดาวใหญ่ที่จะโคจรย้ายคือดาวพระพฤหัส จะโคจรย้ายจากราศีมีน โคจรเข้าราศีเมษ ดาวพระพฤหัส ดาวประธานสุภเคราะห์ ทางโหราศาสตร์ให้ความสำคัญอย่างมาก เป็นดาวบุญใหญ่ ตัวแทนของความดี สิ่งดีๆ เกี่ยวกับความสำเร็จ โชคลาภ การขยับขยาย ความเจริญก้าวหน้า การได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ และถ้าดาวพระพฤหัสโคจรเข้าราศีใด ก็จะส่งเสริมด้านความสำเร็จ ด้านโชคลาภ วันที่ สิบเก้า เมษายน สองห้าหกหก ดาวพระพฤหัสโคจรย้ายเข้าราศีเมษ ได้ตำแหน่งราชาโชค และดาวพระพฤหัสโคจรกับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนตลุลักษ์ ชาวราศีตุลอีกทั้งดาวศุกร์ยังได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข ดาวพระพฤหัสโคจรร่วมกับดาวศุกร์ ทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวคู่ความสำเร็จ จะบังเกิดผล ดวงการงาน มีความเจริญก้าวหน้า ด้านการงานมีความโดดเด่น ดวงการงานมีเกียรติยศ การงานมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุน ชาวราศีตุลบางท่านมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานในเกณฑ์ที่ดี ชาวราศีตุลบางท่านได้รับการโปรโมทการงานขยับดีขึ้น ช่วงนี้ชาวราศีตุลท่านใดที่ตกงาน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีในการสมัครงาน เป็นจังหวะที่ดวงดาวส่งเสริม ชาวราศีตุลท่านที่ทำธุรกิจที่ต้องมีการเจรจาธุรกิจ การติดต่อธุรกิจ การนำเสนอขาย ช่วงนี้ถือได้ว่าการจะการเจรจาธุรกิจ การติดต่อธุรกิจ อา อาชีพนักขายจะส่งผลในด้านดี แต่ควรระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาควรจะต้องตรวจสอบความถูกต้องอย่างรอบคอบ ด้านการเงิน ชาวราศีตุลมีดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ กระดุมพระคือการเงินรายได้ ดาวอังคารอยู่ราศีมิถุนตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคม สองห้าหกหก ราศีมิถุนเจ้าเรือนสุภะ สุภะคือความสำเร็จ ความเจริญ ความสุขสมบูรณ์ ดวงการเงินแสดงถึงการเงินหารายได้คล่องตัว ดวงการเงินรายได้เข้าต่อเนื่อง ด้านการเงินหมุนเงินได้ดี ดวงการเงินมีสภาพคล่อง แต่ต้องขอเตือนอาจจะมีรายจ่ายที่ต้องจ่ายเข้ามา ขอให้ชาวราศีตุลควรจะมีการควบคุมในเรื่องการใช้จ่ายเงินด้วย ด้านโชคลาภ ชาวราศีตุลมีดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนลาภะ ลาภะคือโชคลาภ จะโคจรเข้าราศีเมษวันที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกหก ดาวอาทิตย์โคจรเข้าราศีเมษได้ตำแหน่งมหาอุด มหาอุดคือความสำเร็จความยิ่งใหญ่ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองห้าหกหก ดาวพระพฤหัสโคจรย้ายเข้าราศีเมษ โคจรได้ตำแหน่งราชาโชค ดาวอาทิตย์โคจรจรกับดาวพฤหัส ทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวคู่มิตรใหญ่ จึงส่งผลให้ชาวราศีตุลมีเกณฑ์มีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ ด้านความรัก ชาวราศีตุล มีดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิคือคู่ครองคนรัก ดาวอังคารอยู่ราศีมิถุน ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคม สองห้าหกหก ดาวอังคารอยู่ราศีมิถุน เจ้าเรือนสุภะ สุภะคือความก้าวหน้า ความเจริญ รุ่งเรือง ความสำเร็จ จึงส่งผลดีทางด้านความรัก ชาวราศีตุล ท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ดวงความรักยัง ยังเข้ากันได้ดี ความสัมพันธ์ความรักเข้าใจกันดีอยู่ การดูแลความรักกันได้ดีอยู่ แต่บางครั้งอาจจะมีการทะเลาะกันบ้างเล็กน้อย ชาวราศีตุล สำหรับคนโสด ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มีเกณฑ์มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ อาจจะได้รับการแนะนำจากเพื่อนๆ หรือจากการหาคู่ออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน หาคู่ออนไลน์ ด้านสุขภาพ ชาวราศีตุล บางท่านจะต้องระวังเรื่องสุขภาพ เพราะจังหวะดวงดาวอยู่ในภพเรือนเสีย อาจจะก่อให้เกิดการเจ็บป่วย ชาวราศีตุล ควรระมัดระวังดูแลสุขภาพด้วย ไม่เครียดกับงานมากไป การพักผ่อนให้เพียงพอ หมั่นคอยดูแลสุขภาพ ส่วนเรื่องบาดเจ็บก็ควรระมัดระวังด้วย การทำงานใกล้ของมีคม ก็ควรจะระมัดระวัง การเดินทางโดยใช้รถ ก็ควรขับรถอย่างระมัดระวัง ระวัง ขับรถอย่างไม่ประมาท ก่อนจบคำทำนาย ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ช่องทองโหราพยากรณ์ ขอขอบคุณอย่างยิ่ง